คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะกับเซียนแปะ Channel นะครับผมนะมา วันนี้เรามาเกมฮอกกี้เหมือนเดิมฮะวันนี้เราจะมาแจ็คพอตสักหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสูตรไม่รับบอกต่อฮะ <coughs> ดูแล้วเล่นตามก็บอกกันด้วยฮะทักทายคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะ เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมา ห้าสิบบาทนะผมนะสายบนนะครับผมนะ สายบนห้าขวาบนห้านะครับผมนะ หรือว่า เดี๋ยวเออมา ไม่เอาห้านะ ผมพูดผิดนะเมื่อกี้ สายสองล่างสองฮะขวาสองฮะ สายล่างสองนะครับผม ส่วนไม่รับบอกต่อฮะ เอ้ยมาฮะขวาบนสองครับผมโดนฮะ ขวาบนฮะเออมา ขวาบนอีกฮะ ขวาบนอีกฮะ พูดผิดนะฮะเมื่อกี้ซ้ายนะผมพูดหลอกโกนะผม <laughs> หยอกหยอกหยอกมาขวาบนฮะซ้ายล่างฮะ ต่อด้วยซ้ายล่างฮะมา <coughs> เอ้ยมา เออมา ขวาล่างฮะโอ้โห มาอย่างน้อยขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะผมนะกับทุนหดหกพันจะได้ไหมฮะห้าพันแปดนะมาดูกันนะ มาสุดไม่รับผมนะลองเล่นตามผมดูได้นะครับผมนะคนที่ชอบก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะผมนะใครที่เจอผมใน YouTube ก็ทักทายกันไปได้ฮะใครที่เจอผมในเพจ Facebook ก็ทักทายกันมาเข้ามานะครับผม ขวาบนนะ ขวาบนนะ <coughs> สายล่างครับผม มาสายล่างครับผมมา เออมาสายล่างอีกดอกหนึ่งฮะเออมา ขวาล่างฮะ ไอเออมามาแล้วว่าไงฮะแจ็คพอตอีกแล้วครับผมเพื่อนว่าไงฮะเอาหรือเปล่าฮะหรือว่าจะ cash out ฮะมาฮะลุ้นกันนะอืม ไม่กล้าเสี่ยงนะหรือว่าเราจะหวังแจ็คพอตสายบนเนี่ยสายบนเข้าทุกดอกนะสายบนอะปาดจอ สวยครับผม big win ไหมฮะ mega big win ไปแล้วแจ็คพอตอีกแล้วนะครับผมนะเกมไม่ยากฮะไม่ยากครับผมนะหกพันกำไรมันแล้วนะห้าพันดอลลาร์ครับผมนะเล่นมือใหม่ก็เบาๆฮะ bet ห้าสิบบาทฮะใครสนใจก็ทัก add ไลน์เข้ามาได้นะผมนะ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
And gentlemen, let's join with us and happy the night performance by Arya Eleven Remix.